สวัสดีค่ะ ร้านลูกไม้ไทยค่ะ วันนี้มีเสื้อลูกไม้มาลงใหม่นะคะ เป็นลูกไม้ใยบวบค่ะ เป็นใยบวบปักเลื่อมนะคะ รุ่นนี้มาใหม่ล่าสุดเลย ลายมาใหม่เลยค่ะ ลายสวยมากๆเลยค่ะ เป็นคอกลมออกปากนิดๆนะคะเนี่ยค่ะระบายลูกไม้ค่ะ เป็นแขนตรงยาว5ส่วนนะคะ เป็นแขนกระบอกค่ะ ไหล่ยกนิดนึงนะคะ เป็นทรงเข้ารูปค่ะ ดูด้านหลังค่ะ ค่ะ ด้านหลังจะเป็นซิปนะคะ รูปจากด้านล่างขึ้นมาค่ะ ค่ะจะผูกสวยๆมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เวลาใส่นะคะ จะเข้าทรงสวยมากเลยค่ะ ค่ะมาทั้งหมด5สีด้วยกันค่ะ สวยทุกสีเลยนะคะ เป็นชมพูกลีบบัวค่ะ สีนูดค่ะ สีขาว สีเหลืองทอง สีบานเย็นค่ะนี่ค่ะบานเย็นนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ จากงานบวชงานแต่งงานพิธีต่างๆนะคะ ค่ะรุ่นนี้ขายอยู่ 1,590 บาทค่ะ ลด 10% เหลือ 1,430 บาทนะคะ ช่องทางในการเลือกดูค่ะ ช่องทางแรกเข้าไปใน Facebook พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยจันทับทิมนะคะ ช่องทางที่ 2 เข้าไปใน YouTube ค่ะ พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยเข้าไปได้เลยค่ะ ใน YouTube จะมีทั้งแบบเสื้อแล้วก็ชุดเดรสนะคะ ช่องทางที่ 3 เป็นไลน์ส่วนตัวของแม่ค้าค่ะ พิมพ์เบอร์มือถือ 0819739455 add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ อาทิตย์หน้าแบบใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอย่าลืมติดตามรับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ